สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้มาอยู่กับ แปลงเขาเรียกว่าไง กึ่งแห้งกึ่ง กึ่งดีนะครับ ช้าไปนิดนึงแต่ว่า ถ้าได้แปรแล้วก็ปั่นเลยเนี่ยมันจะดีนะครับ ข้าวโพดเนี่ยมันละเอียดหน่อยนะครับ เวลาการเตรียมดิน ถ้าเกิดว่า เราไม่มีน้ำหยด อันนี้เขามีน้ำหยดนะครับ สองสามแปลงเนี่ย ประมาณยี่สิบไร่เนี่ย มีน้ำหยดก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงไหนไม่ชื้นเราก็สูบสดหยดใส่เลย หยดเสร็จก็วางร่องเป็นร่องกันสูบใส่จบ แต่ถ้าคนที่ปรับที่แล้วอะไรแล้วเรายะดูว่าดินมันชื้นไม่ชื้นนะครับ เราต้องใส่น้ำเนาะถ้าไม่ชื้น ถ้าชื้นเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราบังคับไถได้ยิ่งดี ปั่นแล้วก็ให้มันดินมันมับช่วงนี้นะครับ มันก็ขึ้น แต่ถ้าเละๆไม่ได้นะครับข้าวโพดงอกก็จริง แต่งอกมาแล้วเหลืองนะครับ ไม่ดีเนาะแฉะเกินไปไม่ดีนะครับ เอาพอดีพอดี ก็วันนี้มาแปรนะครับ นี่แปร ผ่านแปร เสร็จเดี๋ยวก็จะปั่นหยอดนะครับ ก็หญ้ารกหน่อย ตรงไหนรกก็ดันดันดันข้างหลังเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยอย่าดันครับ มันถ่ายไม่เข้าครับ ให้รถใหญ่มายังไงก็ไม่เข้าหรอก หญ้ามันเยอะนะครับ หญ้าเยอะไปทำอะไรมันก็ไม่ดีนะครับ ดอกหญ้าดอกเยอะ ก็ดันกองไว้เดี๋ยวจุดนะครับ แค่นั้นเอง มันมีดินบางดินถ้าเป็นดินร่วนสวยๆรอดินร่วนดินทรายสวยๆรอให้มันหมาดๆนะครับ ไม่มีหญ้า สมมติหญ้ารกเราก็ฉีดมัน เราให้ยุบ เสร็จปุ๊บถ่ายสวยๆรอบเดียวปั่นหยอดได้เลยนะครับ แต่ถ้า มันเป็นก้อนมันยังไงนะครับ ให้เราแปรถ่ายอีกรอบนึงเราก็ค่อยปั่นนะครับ ปั่นไม่แตกเราก็ต้องย้อมสองรอบนะย้อมสองรอบ ทีนี้เวลาแปรนะครับ เวลาแปร อย่าไปตากแดดไว้สองสามแดดนะครับ ให้แปรเสร็จปุ๊บปั่นหยอดได้เลย ถ้าแปรแล้ว เอาไว้นะครับ ก้อนดินที่เรา พลิกขึ้นมา มันมีความชื้นเนาะ โดนแดดสองแดดแข็งครับ แล้วปั่นไม่แตก เป็นก้อนแข็งปั่นไม่แตก ปั่นไม่แตกเกิดอะไรขึ้น เป็นก้อนไงครับ พอเป็นก้อนเกิดอะไรขึ้น หยอดเสร็จมันไม่มีตัว มันไม่มีดินกบนะครับ พอไม่มีดินกบข้าวโพดก็ไม่ขึ้น หยอดหยดน้ำยังไงก็ไม่ขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจนะ ความรายละเอียด รายละเอียดของมันนะครับ ถ้าเรา ไม่ใส่ใจมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องละเอียดหน่อย รู้จักการเตรียมดิน รู้จักว่า เออเนี่ยถ้ามันช้าไปแม้แต่วันสองวันเนี่ยมันก็แห้ง มันก็หาย มันก็ไม่ขึ้นละนะครับ เหมือนกับว่าเราไถ สมมุติเราไม่ไถมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ความชื้นยังไม่หาย พอเราพลิกหน้าดินขึ้นมา เหมือนกับว่าเราเอาดินขึ้นมาตากแดด ถูกไหม พอแดดเผาสักครึ่งวันวันหนึ่งแห้งหมดเลยครับ แห้ง ลงไปคืบหนึ่ง ลงไปห้าเซนสิบเซน นะครับ ดินขาว แล้วหยอดข้าวโพดมันก็ไม่ขึ้น เวลาหยอดเราก็ต้องลงลึกหน่อยนะครับ ไม่มีฝนอย่างเงี้ยแดดแบบเนี้ย ความชื้นดินแปลงกำลังได้เนี่ย พยายามหยอดไปลึกๆนะครับ อย่างน้อยต้องสิบห้าเซน เพราะว่าเรา ที่ของเรามันแดดมันแรงครับ ช่วงนี้ช่วงนี้แดดแรง เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าหยอดตื้นความชื้นมันลงไปข้างล่าง มันก็ไม่ขึ้นนะครับ แค่นั้นเองจบนะครับ ส่วน เวลาแปรเวลาไถเนี่ย เวลาแปรมันไม่ต้องตั้งลึกนะครับ เอาให้แค่คืบหนึ่งเนี่ยข้างบนเนี่ยมัน ดินมันแตกนะครับ พอที่จะปั่นแล้วมัน ไม่เป็นคลื่นไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้แปรไปแล้วนะ เหลือหน้าโน้นนะครับ เนี่ย แปรให้มันเสมอให้มันเออมันไม่เป็นร่องไม่เป็นอะไรนะครับ เวลาแปรนะ ก็ดูเอานะครับ ทำยังไงให้มันเรียบเนียนแค่นั้นเอง ปั่นยังไงให้มันแตกนะครับ ถ้าทิ้งไว้สองสามแดดก็เรียบร้อย แข็งปักเลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นฝุ่นกบเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าไถ เมื่อวานไถยังดินยังดำอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ อันนั้นละนะครับ ขาว นะ แดดมันแรงครับ ทำให้มันไว เวลาขึ้นมาแล้วมันก็แล้ว เราจะแก้ยังไง จะแก้หญ้า จะแก้ ระบบน้ำยังไงก็แล้วกันไป อันนั้นนะครับ แต่ถ้าก่อนขึ้นเนี่ยมันสำคัญ อย่าไปปล่อยปละละเลยนะครับว่าเดี๋ยวไถทิ้งไว้ อะไรเงี้ย ให้หญ้าตายที่ไหนได้ พอมาอีกทีหนึ่งจบเลยครับ แดด แดดเผาสองวัน สามวัน สี่ สามวัน สี่วัน เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยนะครับ แห้ง หยอดไม่ขึ้นเลย แค่นั้นเองนะครับ ช้าแค่สองสามวัน ถ้ามันขึ้นแล้วรากมันออกแล้วมันก็หากินชื้นหน่อยมันก็อยู่ได้นะครับ ทีนี้ เนี่ยลมแรงอย่างเงี้ย ทั้งร้อนทั้งลมเนี่ย มันแย่นะครับ ใครหยอดยกล่องแล้วดินไม่ค่อยชื้นเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ต้องวางน้ำหยด ถ้าไม่วางเรียบร้อย สูบน้ำใส่ร่องหญ้าขึ้นก่อนข้าวโพด เอาหญ้าไม่อยู่จบเลยนะครับ พรวนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จบนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อก็ จะพาไปแต่ละแปลงนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่ถือว่าอะไรขนาดนั้น อันนี้เขาจะวางน้ำหยดนะครับ วางน้ำหยด ประมาณ หกเจ็ด ไร่นะตรงเนี้ย ประมาณเจ็ดไร่นะครับ อันนี้นะนี่ ก็น้ำหยดก็ เป็นเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ ถ้าเราบ่อเรามันไม่เป็นสนิมไม่เป็นไรนะ ไม่มีสิ่งอุดตันต่อสายน้ำหยดมันก็ได้นะครับ แค่นั้นเอง หรือถ้าใครมีบ่อเป็นสนิมหรือเป็นอะไรเนี่ยเราก็ขุดสระไว้พักแล้วก็สูบไปอีกทีนึงจบกว่านะครับ ตอนนี้การทำข้าวโพดนะครับร่องที่ดีที่สุดก็คือร่องเดี่ยว หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะระยะต้น สิบห้าถึงยี่สิบ พรวนร่องเสร็จปุ๊บ หยอดแบบมีความชื้นนะครับ พอพรวนร่องวางน้ำหยดทุกร่องครับ จบ อันนั้นคือจบจริงๆนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้มันง่าย แปลงเราอยู่ตรงไหน เมนเราอยู่ตรงไหน ไม่ต้องเก็บครับ ดึงกองไว้นะทำเป็นถนนซะ จบครับ เดี๋ยวก็จะไปทำของตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็รีบเร่งงานนะครับ อีกหลายที่เหมือนกัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ